สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเบื่ออยู่บ้านนะคะก็ได้มีโอกาสนะคะเดินทางมาโคราชเขาใหญ่ค่ะวันนี้เรามาโรงแรมนะคะ Recall Isaan Isan นะคะตกแต่งแบบอีสานมากๆเลยค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแบบตัวโรงแรมเป็นยังไงบ้างเนาะ
นี่ฮะ
ลงครับผม
ร้านอีสานอะไรไม่ไม่ร้านอีสาน <laughs> โรงแรมอะไรนะรีคอ
คุณผู้หญิงรับร่มไหมครับ Recall Isaan อีสาน
อ๋อไม่เป็นไรครับเอาเอาอันเดียวพอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปด้วยกันนะคะ โรงแรม Recall Isaan Isan นะคะ
นี่ครับไปดูรถก่อนครับวันนี้เรามีรถแบบสไตล์แบบว่าอันนี้เหมือนรถแห่ปะ
อืมอ๋อนึกว่าจะไอ้นี่ให้เรานั่งไปบนรถด้วย
ไม่ใช่
เต็มครับผม
<laughs>
เดี๋ยว
เชิญด้านบนนี้นะครับผม
อ๋อ
อ๋อโอเคนี่นะคะอันนี้เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่าผีตาโขน
ผีตาโขน
อันนี้น่าจะเป็นวัฒนธรรมทางทางใต้ไม่ใช่เหรอผีตาโขน
บ้าอีสานเออ
อีสานเหรอ อ๋อไม่เพราะเคยเห็นที่ยังทางใต้เขา
เอ๊ะร้านอาหารอยู่ตรงไหนอะคะ
เขากัน
เดี๋ยวไปด้านหน้าหนึ่งนะครับผม
อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวมาแจ้งทางด้านนี้จะเป็นส่วนของบาร์นะครับผมบาร์จะเปิดห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มนะครับผม
อ๋อเดี๋ยวนี้เราต้องมานั่งบาร์หน่อยละ
อ๋อ พักผ่อนนิดนึง
โอ้ย relax หน่อย
แล้วก็ด้านซ้ายตรงนี้เป็นห้องสปานะครับผมสปาเปิดเก้าโมงเช้าถึงสองทุ่มนะ
เรายะ อ๋อ อืม
เก้าโมงเช้าถึง
มีสปาด้วยนะครับสปานี่เป็นสปาไทยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นนวดเท้านวดไตนวดคอบ่าไหล่นวดน้ำมันนะครับ
อื
อ๋อ
มไทยคอบาไหลน้ำมันครับผม
เริ่มเมื่อยแล้ว <laughs> อันนี้คือใช้บริการก่อนแล้วก็จ่ายทีเดียวหรือว่ายังไงอะคะ
ไปถึงนวดใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับผม
ก็คือทุกอันอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็ได้บอกชื่อห้องไปอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมลูกค้าจะลงบิลไว้ได้เลยครับมาชำระ
อ๋อโอ
อ๋อ
ทีเดียว
เคจะได้ใจทีเดียว
ได้
อืมนี่นะคะห้อง
ที่เขาเชียร์
โอ้ยมีดอกทานตะวันด้วย
นี่ฮะมีสวนทานตะวันสวยงามสวนสวนทานตะวันสวยงามโอ้โรงแรมสวยอะ
อืม
เนาะมีน้ำตก
ถ้าสมมติว่า
มีปลาคาร์ฟ
ฝนไม่ตกอ่ะมันก็มานั่งข้างนอกได้ไง
ใช่เอา
มีลานที่ดูหนังกลางแปลงด้วยใช่ไหม
ดูหนังกลางแปลงนู่นไงนี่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 ลานดูหนังกลางแปลงอยู่
อ๋อ
อาหารเช้าจะเป็นห้องนี้เลยนะครับผม
อ๋อ
อ๋อ
ตอนเย็นจะมีหนังกลางแปลงฉายนะครับปกติจะฉายทางด้านฝั่งนู้นครับจอสีขาวที่เห็นเลย
ครับ
อ๋อ
แล้วฝนตกจะย้ายมาฉายห้อง
อ๋อ
อ๋
อาหารตรงนี้จอเล็ก
ข้างใน
อโอเคและไอ้หมูกระทะก็กินตรงนี้เห
โอ้เดี๋ยวมาดูหนังกลางแปลง
ครับผม
รอคะ
โอ
ด้านในนี้ได้เลยครับ
อ๋อโอเค
้นั่งแล้วก็ดูหนังกลางแปลง
ใช่
เออเดี๋ยว
ไอ้หนังกลางแปลงนี่ฉายกี่ทุ่มอะฮะ
เริ่มตั้งแต่หกโมงครึ่งครับจนถึงสี่ทุ่ม
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
วันนี้จะมีสองเรื่องครับเป็นอันธพาลแล้วก็อ่าอะไร
ดูหนังเกาหลีได้ไหม <laughs> ไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่เข้านะคะ
อืม
อื ดูโรงแรมนะคะ
สวยงาม
ทางเลื่อนนะครับผม
ครับ
ค่ะ อืมดูหมอกนะคะโอ
ว้า
้
วสวยงามครับ
สวยมากๆอันนี้แบบอยู่ติดเขาใหญ่เลย
อยู่บนเขาใหญ่เลยครับ
เออ
อยู่บนเขาใหญ่อยู่ครับอ่า
โอ้สวยสวย
ติดเขาบนเขาเลย
สระว่ายน้ำจะอยู่ด้านนี้นะครับลูกค้าเดินลงไปอยู่ซ้ายมือนะครับ
อืม
อืม ได้ครับ
ได้ค่ะห้องพี่อัน
ชั้นสองนะครับ
โอเคค่ะ
ชั้นสองอ๋อห้องเราชั้นสอง มาระวังลื่นนะเธอตรงนี้มันลื่น ชัวร์
ปิดไอ้นี่ดิลม
เออ ใช่ ลืม
<laughs> เนี่ย
เอฟสองศูนย์สี่ครับผม
สองศูนย์สี่
ห้องที่สี่นะครับ
ห้องที่สี่ อ๋อจะเป็นกุญแจ
สักครู่นะครับ
ครับ
อืมอีสานบ้านเฮา
เชิญครับผม
โอ้อีสานบ้านเฮา
อ้าวลมเขานี่
<laughs> เออ
เพราะลมมันมีอยู่
ลมเขา โอ้โหนะคะ
ขอตั้งเลย ไอ้มินิบาร์นี้
ผมแจ้งสักครู่นะครับผม
ได้ครับ อ๋อ นี่มีราคาบอก น่าจะกินได้ประมาณ
โอ้โหสวยงาม อ่างนี่พี่ออกออกไปแช่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับผมแต่จะเป็นน้ำอ่าไม่ไม่มีน้ำอุ่นนะครับเป็นน้ำอุณหภูมิปกตินะครับ
อ๋อ
ในส่วนของมินิบาร์นะครับผมจะมีน้ำเปล่ากับแก้วนะครับกาแฟ
อ๋อ
ฟรีนะครับผม
อะไรตู้ก็มีค่าใช้จ่าย
อืม
ครับขนมกับเครื่องดื่มในตู้เย็นจะมีครับผมครับ
อ๋อโอเค
โอเค
ครับ
ลูกค้าสามารถดูเมนูอาหารนะครับโดยการสแกน คิว อาร์โค้ดด้านนี้ครับผม แล้วก็
อืม
อ๋อ
ตรงนี้จะมีเวลาเปิดปิดแจ้งเพิ่มเติมนะครับผม
ค่
ครับ
ติดต่อ
ะ
front กดศูนย์นะครับเบอร์ห้องอาหารหรือเบอร์ room service เป็นเบอร์จุดเจ็ดนะครับผม
ได้ ได้ครับ ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
กุญแจก็เอาไปแอบเก็บตรงประตูนะครับ
ได้
ขอบคุณมากครับผม
ครับ
อืมค่ะห้องนะคะ
อันนี้แอบเนี่ยฮะ อ๋อที่เราซื้อ โอ้ยเธอ อาบน้ำนี่
ใช่เราจองแบบห้องที่มีอ่างตรงนี้
จากุชี่จากุชี่ ชี่
ไหนไหนดูหน่อยนะคะ
ไปรีวิวจากุชี่ขอบคุณครับ
เออลืมเอาอันนี้มานี่นะคะเรามีอ่างด้วยนะหน้าห้อง แล้วก็มีสระว่ายน้ำอยู่ตรงนั้นนะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์โทรแล้วก็ Facility ต่างๆของโรงแรมนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะอ่านตรงจุดนี้ได้เลยนะคะ คือดีงามมาก มีหลายกิจกรรมมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำดื่มค่ะ ได้เวลาอาหารเย็นแล้วเราก็ขออนุญาตออกไปทานอาหารนะคะ เป็นหมูกระทะปะปุ๊กันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันค่ะ บรรยากาศภายในโรงแรมน่ารักมากเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเดินถ่ายรูปเล่นได้ด้วยค่ะถึงห้องอาหารแล้วนะคะ ที่จริงแล้วก็คือเขาจะจัดหนังกลางแปลงด้วยนะคะ พร้อมกับกินหมูกระทะปะปุ๊กันอยู่ที่ลานข้างนอกนะคะ แต่ว่าวันที่เราไปฝนมันตกเนาะ เราก็เลยได้นั่งตรงห้องอาหารนะคะ แล้วเขาก็จัดหนังกลางแปลงให้เราดูด้วยนะคะ มีตั้งแต่หกโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารนะคะ แบบอีสานอีสานค่ะ แล้วก็จะมียาดองด้วยนะคะ จัดเป็นเซตเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะทานอะไรกันบ้างนะคะ ตื่นเต้นแล้วค่ะ หิวด้วยค่ะ น้ำจิ้มหมูกระทะปะปุ๊โอ้โห ก็มี ด้วย
บอกผู้หญิงมาฟอกสลักหิน กับตึกเจ็ดชั้น ว่าถ้าใครมาไข กูต้องให้แม่ง
หมูกระทะ ไปไหนก็ต้องกินหมูกระทะนะเนี่ย หนังกลางแปลง
อืม นะ ไม่อยากมา
อ่ะ YouTube
อันนี้คือตักใส่ถ้วยเล็กนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ออกมา นี่ แซ่บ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 หลายแซ่บหลายนี่ อืม แซ่บหลาย อืม
นี่หมูกระทะเรามาละ
อืม
หมูกระทะมาแล้วค่ะ มันไม่ถือ
นี่เอาออกยังไงเนี่ย เอาออกไม่ได้เหรอ
ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องเอาออก
อย่างนี้เหรอ มันหมู นี่สีทอง อืม
มืออ่อนนะวันเนี้ย
อืม อืม
ฟินมากนะคะ นั่งดูหนังไป แล้วก็หมูกระทะไปนะคะยังกับอยู่บ้าน
อืมดูกุ้งนะฮะดูกุ้งตัวโต
เดี๋ยวขอโชว์กุ้งหน่อย
อืม อืม
โอ้กุ้งตัวใหญ่มาก
อืม อันใส่ชามไหน
อืม ตามกระเบื้อง อืมอืม อืมอืม อืม โตมาก <laughs> เออไม่ได้กินนาน อะไร โอเคนี่นะคะ
อืม
ขออีกอัน อันนี้มันสุกยังอะ
อันนี้ได้อยู่ฝากเอออันนี้
เนี่ยเหรอ แล้วมันก็ข้างล่างมันก็เกรียมๆแล้วนะ
เออเออเดี๋ยวก็รู้เองอ่ะ
อือหื
อืมอื
อ
ม
เลิศค่ะ
รถค่ะดูเชฟดูเชฟเชฟรถ เชฟโรสนะฮะ
มาถึงอาหารเช้าแล้วนะคะ อาหารเช้าที่นี่ก็คือดีงามมากเลยนะคะ แบบมีทั้งขนมครกนะคะ แล้วก็ปาท่องโก๋ไข่ต่างๆนะคะ แล้วก็ แบบทุกอย่างเลยอลังการงานสร้างแซ่บเวอร์มาก ขนมจีนน้ำยาป่ายังมีเลยค่ะ คืออร่อยมากถูกใจคุณทอมมี่มากเลยนะคะ นี่นะคะขันน้ำนะคะ ขันน้ำใส่น้ำก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ชอบแบบทุกอย่างของที่นี่มากเลยนะคะ ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นนะคะ ส้มตำก็แซ่บมากที่เรากินกันเมื่อคืนนะคะ ตอนเช้าคืออาหารนี่คือแบบแซ่บอร่อยทุกอย่างรสจัดนะคะ ดีงามแบบเข้าแบบเมนูอาหารอีสานอีสานจริงๆค่ะ และนี่นะคะสภากาแฟนะคะ คือกาแฟโบราณชาไทยนะคะ กินได้หมดเลย นี่เราเก็บบรรยากาศมาฝากกันนะคะ อากาศดีงามมากนะคะ ฝากกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันใหม่ อี พี หน้าว่าเราจะพากันไปไหนนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ